สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องเก่งนะคะวันนี้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับอะไร
ครับ โอ้ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณดร.แอลลี่มากๆนะครับที่เอ็นดูเก่งนะครับแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมกับพี่ๆบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เก่งรู้สึกว่าดีมากๆเลยอย่างที่ทุกคนรู้ว่าตอนนี้แดดเมืองไทยแบบร้อนมากๆเลยแล้วก็กันแดดเป็นหนึ่ง item ที่ทุกคนพลาดไม่ได้ ก็ยังไงขอฝากดร.แอลลี่ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้มาเจอพี่ๆด้วยเพราะว่าช่วงนี้ออกกองอย่างเดียวเลยไม่ได้เจอพี่ๆเลยก็คิดถึงทุกคนก็มาทำกิจกรรมร่วมกันก็สนุกมาก
แต่ว่ามาคนเดียว
ๆมาคนเดียวครับผม
คนเป็นไหน
อีกคนล่ะอีกคนน่าจะ recovery อยู่เพราะว่าเขาใช้ energy เยอะมากครับช่วงนี้ใช่ออกกองแบบรัวๆเลยและที่สำคัญคือที่ผ่านมาคิวที่ผ่านมาหนักมากๆแบบเรียกว่าไม่ได้นอนอ่ะ ใช่2 คิวติด
อะไร
ก็ทุกคนน่าจะได้เห็นนะมันก็จะมีไม่กี่โลแหละเพราะว่าเก่งว่าคนที่แบบอ่านนิยายอ่ะน่าจะเดาได้ว่าเป็นซีน
น้องต่างบ้านของน้องก็หนักไหม
ของเก่งน่าจะเริ่ม เพิ่งเริ่มดีกว่าเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันเป็นซีนที่เราเก็บ ตัวเข็มก่อนในกรุงเทพก่อนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปเก็บที่บ้านพ่อครูอะไร ใช่
ซึ่ง เรียกนะ ว่า
เสาเอก
เออแบบ
ใช่ครับก็เพิ่งไป ทำพิธีเสาเอกเสาโทมาใช่ก็ เป็นความเชื่อครับก็ จะได้สบายใจเวลาที่เราได้ทำการสร้างเพราะ อยากบอกว่าดูมันดิเล่นใหญ่เหมือนกัน
แต่ทุกเรื่อง
ใช่ ใหญ่ครับผมใหญ่ทุกเรื่องเลยจริงๆใช่ฮะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่า โลบ้านพ่อครูมันเป็น สถาปัตย์ที่มีความเป็นอีสานเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะหาโลที่เป็นบ้านพ่อครูเนี่ยในกรุงเทพยากมากๆก็เลย พี่ออฟก็เลยตัดสินใจแบบงั้นสร้างมาดีกว่าเพื่อที่เราจะได้ in detail ได้มากกว่าแล้วก็สะดวกในเรื่องของการถ่ายทำด้วย ใช่ใช่
แล้วคือ ของเราตอนนี้เข้ากับกับน้อง
ครับ
กี่ปีแล้ว
ซีนที่เข้ากับน้องจริงๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับอย่างที่เก่งบอกว่ามันเป็นซีนที่ เก็บน้องเข็มก่อนอะไรมันก็จะเป็น part ที่ทุกคนน่าจะเดาได้ก็จะมีบางซีนที่ไปเข้ากับน้อง แล้วก็อย่างหนึ่งที่เก่งรู้สึกว่ามันเริ่มจูนติดเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของความ ความเชื่อใจกัน แล้วก็ในเรื่องของเส้นเรื่องพอเราถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีเส้นเรื่องในหัวว่าเอ้ยต้นกลางจบมันเป็นยังไงแบบแต่ช่วงแรกๆที่เราถ่ายมันอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ ใช่ครับเรียงความรู้สึกยังไม่ค่อยได้แต่พักหลังๆพอเราเริ่มถ่ายเราเริ่มจับจุดได้ว่าอ๋อเราถ่ายซีนนี้ไปอะไรมันก็ remind ก่อนเข้าซีนได้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้าง ครับ
กับผู้หลัง
โอ้ เรียกว่าเบื้องหลัง กับ ตอนที่เราถ่ายเนี่ยน่าจะคน character กันครับคนละ character กันเลยอย่างที่ทุกคนรู้ว่าคือสี่คนเนี่ยเก่งน้ำปิงพี่เติ้ลเฟิร์สเนี่ยคือ character ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับตัวละครมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความซนน่ะเรียกว่าพี่ๆ AR คือ หนักปวดหัวเลยอ่ะคือซนมากๆใช่ใช่ครับแต่พอ3
เข้ามา
2 1ทุกคนเป็นตัวละครก็ เก่งว่าเชื่อนะผมกับเชื่อว่าทุกคนเป็นตัวละคร
เรื่องหนังจะปวดแน่นอน
ป่วนป่วนกินไม่หยุดเลยอ่ะ ใช่อ่ะ
พอเข้าหน้าเด็ก นะเรียกความรู้สึกเรื่องนั้น
โอ้โห ภาคหลังๆมาไม่นานเลยเพราะรู้สึกว่า มันมีไทม์ไลน์มันมีเส้นเรื่องที่เราพอจับจุดได้เพราะอย่างที่เก่งบอกว่าอย่างภาพยนตร์เราได้บทบทหนึ่งมาเราทำการบ้านคือซอยย่อยว่าต้นกลางจบเป็นยังไงกราฟมันเป็นยังไง การเปลี่ยนแปลง หรือ turning point ของแต่ละจุดมันคือตรงไหนอะไรแต่พอเป็นซีรีส์บทมันยาวเพราะฉะนั้นเวลาเราย่อยเนี่ยมันจะ มี cycle ของมันอยู่ที่เราย่อยย่อยย่อยไป แรกๆเก่งไม่ค่อยเห็นภาพเพราะว่า เรามองภาพไม่ออกเพราะมันเป็น cycle ใหญ่แต่พอเราเริ่มถ่ายไปซีนที่เราผ่านมามัน remind ไปได้ก็เลยพอจะดูได้
เราพอทางในแต่ละวันเราออกมาเป็นว่าคือว่าที่กลับไปต้อง
ไม่นะคือเวลาเก่งแสดงอ่ะเก่งจะคัดตัวเองทุกรอบเวลาที่เราเล่นเสร็จเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเก็บความรู้สึกนั้นกลับไปที่บ้านเพราะการที่เราแสดงอ่ะ มันยังไงมันมีความรู้สึกครึ่งหนึ่งที่เป็นความรู้สึกจริงๆมันไม่สามารถเป็นตัวละครได้100%เพราะฉะนั้นเวลาตัวละครรู้สึกยังไงความรู้สึกเราจะรู้สึกแบบนั้นไปด้วยจะมีความเป็นเราอยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเสร็จเราต้องคัดตัวเองไม่งั้นมันเก็บ แต่มันก็จะมีพี่ๆนักแสดงหรือนักแสดงที่เก็บไปอะไร ก็มันแล้วแต่เทคนิคการของแต่ละคนมากกว่า แต่สำหรับเก่งเก่งรู้สึกว่าเราคัดตัวเองแล้วเรา enjoy กับพี่ๆในกอง enjoy กับทุกคนมันน่าจะเป็น mood ที่การทำงานที่ดีกว่า ครับ
นี่แหละ
18ใช่ใช่ แล้วเกือบครึ่ง
เออ
ครับผม ครับ
ต่อไปมันจะเป็นโล
น่าจะ ครับน่าจะเป็นต่างจังหวัดแล้วก็น่าจะมีพ่อครูเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้น
เราจะวางเป็นที่
ครับผมเต็มที่ครับ
แล้วก็
ครับ ครับผม
ซีนบทบาทหนัก
ซีนหวานๆหรอไม่ค่อยมีเลยฮะมีแต่ซีนร้องไห้อย่างเดียวเลย
อ๋อเหรอ
ไม่แต่ก็คืออย่างที่น้องบอกว่าน้องตาบวมอย่างเดียวเลยคือร้อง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  คือ อย่างที่เก่งบอกว่าพอเป็นซีนที่เก็บตัวเข็มก่อนมันจะมี cycle ที่แบบเป็นดราม่าอย่างเดียวเลยครับ เพราะฉะนั้นซีนที่เราเข้าก็จะเป็นซีนดราม่า ซะส่วนใหญ่
เราก็น้ำตาสั่งได้นะ
เฮ้ยเรียกว่า น้ำตาสั่งได้บวกกับน้ำตากามเทพครับ ใช่ ครับผมก็จะมีความฮาความตลกอะไรแบบนี้อยู่บางทีก็เล่นใหญ่ ครับผม ใช่แต่เขาเก่งเขาเก่งเขาสามารถแบบจูนติดได้เลยครับใช่
แต่ล่าสุดเขา สวยแบบไม่อะไรกับใคร
ครับผม
สวยแบบ
โอ้
สวยแบบอย่าไปพูดได้ไหมที่เราเรียนแต่
ต้องยอมไหมช่วงนี้เขาเป็นไวรัลทุกทุกทุกการพูดทุกการขยับคือเป็นหมดเลยอะไรแบบเนี้ยก็ ผมดีใจนะที่น้องแบบเป็นตัวของตัวเองอะไร ใช่ดีใจที่เขาเป็นตัวของตัวเองมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองพูดอะไร ก็ขอบคุณ พี่ๆนักข่าวด้วยพี่ๆนักข่าวเอ็นดูน้องเยอะฮะแบบตัดไปลงอะไรแบบเนี้ยทำข่าว นะ
เราจะพูด
ครับผม
อ่าเมื่อกี้พูดถึงหนังไปแล้วนะเราก็มีหนังแบบดูกับที่
ครับ ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้อยู่ระหว่างเวิร์กช็อปครับใช่มีเวิร์กช็อปแล้วก็มี หลากหลาย process ที่ยังอาจจะพูดไม่ได้ครับรอเซอร์ไพรส์ดีกว่า ครับผม
มันจะแบบ
ก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยแหละฮะใช่ก็มารอดูว่าอย่างว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์แล้วก็หนึ่งอีกตัวละครที่ดูมีมิติมากๆแล้วก็ท้าทายความสามารถเก่งเหมือนกันใช่
เออ เราพูด character เป็น
โอ้พูดไม่ได้เลย ครับ
แบบ
ใช่เดี๋ยวโดน ครับผม
เออถ้าว่าตอนนี้เข้าแบบของเวลา
ครับ
สลับมาเป็นแบบ
ใช่ใช่ใช่ช่วงนี้ก็เป็นกีฬาแล้วก็เป็นเวิร์กช็อป ของภาพยนตร์
อืม
ในช่วงนี้ก็มีบ้าง
เออให้งาน
ครับผมพยายามหาเวลาก่อน
เออ ที่ไปทำอะไร
ส่วนใหญ่ก็เวิร์กช็อป ครับผม
ถ้าบอกนอกจากเวิร์กช็อปแล้วถ่ายซีรีส์แล้ว
ออกกำลังกายครับผมช่วงนี้ก็
ร่างน้องใช้เยอะ
ยัง มีเวลาออกกำลังกายบ้างช่วงนี้ แบบดีขึ้นมาบ้างแต่ว่าช่วงก่อนไม่มีเวลา
ค่ะแต่ว่าออกนะตอนเป็นแม่คือ
ก็ใช่ครับเตรียมตัว พ่อครูด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเป็นพ่อครูคือในนิยายมันต้องมีกล้ามเนื้อด้วย ใช่พยายามให้ออกมาให้ดีที่สุด
ให้เหมือนกับแฟนเนาะ
ได้ครับ
เป็นซีรีส์กันแน่
ได้ดูแน่ๆครับ ก็ขอฝากด้วยครับเขมจิราต้องรอดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้ดูจริง ๆ ครับ เพราะว่าดูมันดิทุ่มทุนจริง ๆ กับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ทุกๆเรื่องด้วยครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ บ้านดูมันดิฝากเขมจิราด้วยนะครับผม ป๊าป๊าแบบทุ่มทุนมากๆปีนี้ครับ ครับ